สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน
สบายดีป้าลุง
สบายดี
นี่ นี่มา ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี่นี่เด้
เออ ถ้วยไผถ้วยมัน เห็นบ่ เห็นบ่ ถ้วยไผถ้วยมัน
แพตตี้ ยังมาอีก ยังมาหาป้าพี้ เอาให้กิน
ให้กิน มันสิอืดเลยนะ
เนี่ยมาดูทุกคน แคน โอเค สบายดีเด้อ FC ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลคือเก่าพี่น้อง ยังบ่ทันได้กินข้าว แม่ว่ายังบ่ทันได้กินข้าว น้องแนนอย่าไปหาไอ้กิดอีกลูก บ่เห็นไอ้แคน
บ่ไอ้แคน
เอาเปลี่ยน เอ้า
เอาติบข้าวบ่
โอ้ย กินนี่ก็อิ่ม กินคนละถ้วยเด้อ นั่น ให้คนละถ้วยเลย
ถ้วยไผถ้วยมันนะ
ถ้วยไผถ้วยมันเด้อ น้องแนนได้สะ มาเด้อพี่น้อง กินเผอ ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย เลี้ยงเผอเด็กๆ แซ่บบ่แพตตี้ กินแล้วข้าวนะ น่ะ มาเล่นจนลืมกินข้าวกินน้ำ
พากันยังบ่ได้กินข้าว พากันไปเล่นนะไสบอก เออ ลืมกินข้าวกินน้ำจนฮอดบ่าย
ตอนแรกว่าสิพาไปกินเลี้ยงอยู่อันห้าน หักไปหาซุเพิ่นน่ะ เพื่อสิเห็นจักอยู่ไส ยังมาหาเมือเฮือนน่ะ บ่ได้กินข้าวกลับมาอีก มาเห็นอยู่พี่
เอาไปติบข้าวเอา
ตอนแรกว่าสิเลี้ยงลูกชิ้น เปลี่ยนใจพี่น้อง เลี้ยงเผอดีกว่าพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นเพื่อสิได้ไปซื้อไก่ อันนี้ผัดเผอผัดอยู่บ้านเฮา
แต่เพิ่นเอามาเพื่อสิเนาะ เพื่อสิ
เด็กน้อยไปจากเมืองเฮียน เฒ่ากินจากเมืองเฮียน อัน ชุมน้องแพตตี้ น้องแคน น้องแนนน่ะบ่ได้เข้าโรงเฮียนตอนแลง เจ้ยก็บ่ได้เข้า
เอาคนละห้อง
ให้กิน แพตตี้เอาลงไปยังนะ คือบ่เอาใส่อันกระโตกพี่ลูก
แคนเอาออกแม่หมูเอาบ่ได้หมูละบ่แคน เออ
แคนย่านหัวล้านบ่
ใส่ อย่าใส่หมวกดูเราหัวล้านนะ
เฮาก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเลี้ยงเผอเด็กๆ เนาะ กินแล้ว เพิ่นว่าให้เลี้ยงเด็กๆแน่ แล้วก็ให้ท้าวเบิ้น ท้าวเบิ้นน่ะ 300 เนาะ เอาเงินมาให้เฮาเลี้ยงเด็กๆ นี่ 300 เลี้ยงเฝอเพิ่นคนละถ้วย บ่กินติลอย เอาไว้ อ้อฮะ
โอ้ย มันก็
อึกกะยา พอดีมันจั่งได้หลาย
เป็นด้วย
ไว้ใส่ไว้ในท้อง ไว้ตู้เย็น
แพตตี้เบิ่งคือสิกินบ่เบิดดอกแพตตี้นะ
บ่แซ่บบ่แพตตี้
ฮ้อน เห็นบ่
แซ่บ พากันหิวข้าวแล้ว บ่ได้กินข้าวบ่สุขคน มันฮ้อนนะฮะเนาะ
เผ็ด เผ็ดจะฮ้อนนะ
กินหยัง
เผ็ด
ก็ใส่พริกหน่อยเดียว ฮ้อนท้องแล้วบ่กินข้าว เด็กข้าวนะ
เก็บข้าว
เก็บข้าวหั่นเด้
แล้วเก็บข้าวนะลูก
เอาบ่กินก็บ่กิน
ฮ้อนท้องเนาะ
กินผักนำมันจั่งบ่ฮ้อนท้อง พริกเขาเจ้าเผ็ดอีหลีเนาะ ใส่น้อยเดียวเนี่ย
เรามีของ
แล้วจะบ่พากันกินข้าวกินน้ำ บ่มีแนวกินบ่อยู่เฮือนน่ะ
มีคนป้า
พากันมาเล่นอยู่เฮือนปลาไหล ปลาไหล แซวแซว ยังเผ็ด แพตตี้ เออ แพตตี้ อัน ปาร์ตี้ เมือแล้วบ่ ไปแต่เพิ่นหลุดนี่ผู้เดียวเนาะ
อยู่กับคนเพิ่นให้
ผลิตหลายคนเพิ่นหาอีนางกะดิ
นางบ่มักหลายคนน่ะ
<coughs> ไปแล้วครับปรุงเอาโลดพี่น้องเอ้ย ปติกินกะหล่ำ ของอ้ายลูกตัวน่ะ
นี่ยังไงเอ้าบอก
นี่ก็กินบ่เบิดนี่กะหล่ำกินเบิดบ่เอาแต่กะหล่ำนะมา เอาแต่กะหล่ำมาให้แพตติ
ส่งหา
เฮาก็ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเลี้ยง ฝากเงินมาเลี้ยงเพื่อเด็กๆก็ให้
เรากำลัง
ผู้ใหญ่ใจดีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มี อายุมั่นขวัญยืนสวัสดีปีใหม่กะ สิ่งใดบ่ดีก็ทิ้มไปกับปีเก่า ขอมีแต่สิ่งดีๆในปีใหม่เนาะ ใครบอกให้กันหมกพริกนะ
เผื่อชิน้องเผื่อ
เพตติกินแต่กะหล่ำแหละ
อิ่มไหมฮะ
กินกับปิดแบบเดียว
เขากัดหมักพริกเราผัดเผ็ดๆ
นั่น
เขาคิดเผื่อสิพาเมืองเฮียนพี่น้องเอ้ย
พระมือเย็นเนาะ2 โมง
สิฮอด2 โมงเลย
บักแรมมันคือบริเตกตัวตอนทำไม
มาสิเขา แม่กินบอก แค่นั้นหิวเขาบ่สมบูรณ์
ไอ้แค่หิ้วเข่าแพตตี้ก็หิ้วเข่าไม่ ผู้หิ้วเข่า
บ่สนใจยังเลยหมุกใจหมุกใจพี่น้องเลย
จะฝนพักกาตะลิน
มันจะเมาหลิน
เมื่อในเฮียนยังแพตตี้ อิ่มแล้วน้องแคน
มืออื่นก็เช้งหอไปหอคนหนึ่งไปหอหา
ได้ห้องไอ้แคน ห้องเดสวยตัวน่ะห้องไอ้กิดน่ะ แพตตี้น่ะป้าเบิ่งนี่สิบ่เบิดดอก
บ่ปติ
แต่พอจ้อยกินนั่นเฮ้ย
เช้งคือกัน
ต้องใช้สิบ่เบิดบ่ปติเขี่ยไปเขี่ยมา
ถอกรวมกันเลย คือใส่พริกนิดเดียวนี่เด้ ที่แท้มันก็เนาะ คือว่ามันเผ็ดเนาะมันพริกเราเผ็ดเนาะ
บ่ได้เบ็ดบ่เคยกินเผ็ดนะ
นี่หน่อยเขาจะบอกเคยกินเผ็ด เพิ่นไปหิ้งเขาไปไปชังเนาะกินอีพอไปหิ้งเขา
เป็นรอยเลยหมวกหมวกหมวก
พอเจอมากิน เอาไว้ให้เอมี่
เป็นรอยสิ
อืม
เอ็ดบ่เบิดเนาะ
ไปใส่แกมาขอบคุณป้าลุงก่อนว่า
พระอย่าพระไปสิ
โอ้ยแบบตินี่กินผักอย่างใหญ่เลย กะหล่ำของหมากนาง มาเด้อกินข้าวเด้อ โอเคพี่น้อง อำลาพาจากฝากกดไลค์กดแชร์สองสาวบัวไลนี่เด้อขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
สบายดีป่าลุ
ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่
ง
หมดแล้ว
ใจดีเนาะป้าใหญ่ใจดีไหมลูก
สบายดีป่าลุง
หมดอยู่บ่ก็เจ็บ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณเด้อป่าลุงที่
ไปแล้ว
แกกิน
ฝากเงินมาซื้อ
เพอ
แกงเพอ
อย่างเพื่อให้อยู่ที่แห้งเราด้วยด้วยเด้อป่าลุง
เอ้ยอันนี้มาได้มียังหนวงกรอบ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 อย่างนี้
แม่แกนางดีไหมลูก
ขอบคุณขอบคุณเด้อป่าลุงที่ฝากเงินมาซื้อเพื่อให้หลานให้อยู่ทนให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้อป่าลุง
สาธุเนาะไอเคนเนาะ
แม่เนาะ
โอเค พี่น้องมาหานี่กสิดำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์สองสาวบัวไลในเด้ออยู่นี่มีแห้งมาตุกคู
ต้องแบบนี้เด้อพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งมาตุกขุทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องสบายดี